ถามน้องเภสัชวิชาไหนสนุกสุด อ่ะ ให้แนะนำตัวก่อน
อ่าครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อแก๊ปนะครับ นักศึกษาวิทยาศาสตร์ชั้นปีที่สามมาจากธรรมศาสตร์ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟต์ค่ะ เหมือนกับแก๊ปเลยค่ะ
มาถึงคำถามสุดสนุกละ
ครับผม
ตั้งแต่เราเรียนเภสัชมาเนี่ยวิชาไหนสนุกที่สุด เราไม่ต้องพูดถึงความขมขื่นนะ เราพยายามนึกถึงความสนุกสุขสันต์ที่ได้เรียนคณะเภสัช
อืม เออ
คิดนานเนาะ
ค่อนข้างคิดนานนิดนึงครับ แต่ว่าถ้าแบบอันไหนที่ชอบที่สุดผมชอบวิชาเอ่อ pharmaco ครับผม
ว้าว
อ่า
ทำไมอ่ะ มันเป็นยังไง
เพราะว่าวิชา pharmaco คือรู้สึกว่ามันเป็นแบบ มันอยู่ในแบบว่ากว่าผมจะผ่านมันมาได้คือแบบใช้แรงความพยายามมากมายมากเลย
อันนี้คือสนุกสุดใช่ปะ
สนุกสุดแล้วก็หมายถึงว่าใช้ความพยายามเยอะจะรู้สึกว่าอ๋อจริงมันสนุกนะเนี่ยเออสนุกอีกไหมไม่รู้
อ๋อ อ๋อ โอเค เอาน้องกิฟบ้างดีกว่า อะไรสนุกสุด
คือสำหรับหนูจะเป็นแบบวิชาแลบอะไรอย่างงี้มากกว่าเป็นแบบวิชาเทคโน
อ่า
โลยีเภสัชกรรมค่ะ เพราะว่าแต่เอาจริงหนูอาจจะไม่ชอบทุกวิชาเลยที่แบบว่ามีสอบเอ้า
อ่า
แต่ว่าคือหนูไม่ชอบเรียนหนังสือแต่ว่าใช่แต่ว่ามันเป็นแลบไงบางทีอาจจะมีความสนุกอะไรอย่างงี้แบบทำกับเพื่อนแบบทำ
ใครๆก็ไม่ชอบสอบ
joy ๆอันนี้
ปั่นโป่ง
สนุกค่ะใช่ใช่รู้สึกว่าชอบปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็สุดท้ายก็ไม่ชอบเรียนอยู่ดี อย่างงี้
topic เราคือสนุกสุด
สนุกสุด
สนุกสนุกแต่สนุกถ้าเอาสนุกก็คืออันนี้ค่ะ
ฝากอะไรถึงน้องมปลายที่อยากเข้าคณะเภสัชหน่อยดีกว่า
โอเคครับ ก็คือสำหรับทุกคนนะครับที่อยากเข้าคณะเภสัชไม่ต้องคิดว่าคณะนี้เป็นคณะที่ยากเลยนะครับเพราะรู้สึกว่ามันยากจริงแต่ว่าจริงๆแล้วคือแบบว่าถ้าใครที่เข้ามาแล้วก็ต้องใช้ความพยายามแล้วก็คิดว่าทุกสิ่งที่เราพยายามมันก็จะออกมาดีเสมอครับก็ให้น้องๆตั้งใจและขอให้ได้คณะเภสัชนะครับ
อืม โอ้โห คมมากอ่ะน้องกิฟบ้าง
ก็คือตั้งแต่เข้ามาถึงจะแบบว่ายากจริงแล้วก็เหนื่อยจริงแต่ก็ไม่เคยมีวันที่แบบหนูเสียใจที่จะแบบเข้าคณะนี้เลยแบบว่ารู้สึกว่าคิดถูกค่ะขอให้ทุกคนทำได้
กี่แขนไม่ยาก
เย้
ถ้าสอบเข้ามาได้ก็เรียนจบเนาะ
แน่นอนครับ
จบอยู่แล้วค่ะจบ
นี่ เดี๋ยวให้น้องแก๊ปอวยพรนักเรียนมปลายหน่อยดีกว่า ที่ฝันว่าอยากเข้าคณะเภสัชเออ
ครับก็ก็อย่างอื่นก่อนอื่นเลยก็คือต้องเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ เชื่อว่าแบบว่าทุกคนสามารถทำได้อย่างแน่นอน ถ้าเรามีความตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นมีความพยายามขอให้น้องทุกคนสู้ๆแล้วก็ทำมันให้ได้ครับผม เย
เย้้